ในส่วนของความเป็นกฎหมายของกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ถ้าอิงกับสำนักคิดของนิติปรัชญาจะมีสองสำนักที่ถกเถียงกัน ได้แก่สำนักกฎหมายธรรมชาติที่มองว่ากฎหมายมาจากสามัญสำนึกและมนุษย์รับรู้ได้เอง เช่น สิทธิมนุษยชน หรือสิทธิมนุษยธรรม รวมไปถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ดังนั้นสำนักกฎหมายธรรมชาติจะมองว่าสิ่งที่เป็นกฎหมายของคดีเมืองก็คือจารีตประเพณีระหว่างประเทศเท่านั้น เพราะมันเกิดขึ้นจากทางปฏิบัติของรัฐ และได้รับการยอมรับว่าเป็นกฎหมาย ในขณะที่สำนักกฎหมายบ้านเมืองหรือสำนักปฏิหารนิยม มองว่ากฎหมายระหว่างประเทศจะเป็นกฎหมายก็แต่โดยมีการออกมาจากคำสั่งของรัฐาธิปัตย์และมีการผ่านกระบวนการนิติบัญญัติ ดังนั้นมันจะเป็นกฎหมายถ้ามันมีการบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร ฉะนั้นสนธิสัญญาหรืออนุสัญญาจึงเป็นกฎหมายในสายตาของสำนักกฎหมายบ้านเมือง จึงอาจกล่าวได้ว่าไม่ว่าเหตุผลของทั้งสองสำนักจะแตกต่างกันก็ตาม แต่ทั้งสองสำนักต่างเห็นว่ากฎหมายระหว่างประเทศเป็นกฎหมาย เพราะมันมีการยอมรับจากนานาอารยประเทศ เพียงแต่ไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้สำคัญที่สุดที่ทำให้ทั้งสนธิสัญญาในสายตาของสำนักกฎหมายบ้านเมืองเป็นกฎหมาย จารีตประเพณีระหว่างประเทศในสายตาของสำนักกฎหมายธรรมชาติเป็นกฎหมาย เพราะคำคำเดียวเท่านั้นที่มีลักษณะเหมือนกัน คือการยอมรับว่าเป็นกฎหมาย จดลงไปค่ะ หลักเกณฑ์ที่ทำให้มันเป็นเหมือน intersect อะค่ะของหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ในการอธิบายความเป็นกฎหมายของกฎหมายระหว่างประเทศคือความทับซ้อนกันของหลักเกณฑ์ คือการ recognize หรือการยอมรับว่าเป็นกฎหมาย ไม่ว่าบ่อเกิดที่เขายอมรับจะแตกต่างกันก็ตาม แต่มันมีส่วนที่มันเหมือนกันอยู่หรือ intersect กันอยู่ ทับซ้อนกันอยู่ คือการยอมรับว่าหลักเกณฑ์นี้มันเป็นกฎหมายนั่นเองสำหรับในส่วนที่จะต้องอธิบายต่อไปก็คือ มันก็ต้องมีเหตุผลหรือความเป็นมาเป็นไป ว่าทำไมรัฐจึงยอมรับว่าหลักเกณฑ์นี้เป็นกฎหมายคำตอบก็คือ รัฐยอมรับว่าสิ่งนี้ควรปฏิบัติตาม เพื่อที่จะประสานและธำรงไว้ซึ่งประโยชน์ร่วมกันระหว่างรัฐนั่นเอง วัตถุประสงค์หลักที่ทำให้รัฐยอมรับกฎเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาหรือจารีตประเพณีระหว่างประเทศว่าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศก็คือ การประสานและธำรงไว้ซึ่งประโยชน์ร่วมกันระหว่างรัฐนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องของการเมือง เรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรม เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันนี้อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ หรือแม้แต่ในส่วนของเทคโนโลยี นี่คือสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ร่วมกันที่รัฐเห็นควรว่าควรยอมรับว่ามันเป็นกฎหมายนั่นเอง คือมันต้องมีสิ่งที่มา connect กันก่อนนะคะ จึงจะทำให้หลักเกณฑ์นั้นได้รับการยอมรับกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง มันจึงเป็นกฎหมายนั่นเอง สำหรับสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่ากฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองไม่ใช่กฎหมาย เพราะถ้าเราเอาหลักเกณฑ์ของกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองไปเปรียบเทียบกับกฎหมายภายใน เราจะหาสิ่งเหล่านี้ไม่เจอเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองไม่มีฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ในขณะที่ฝ่ายบริหาร กฎหมายระหว่างประเทศก็ไม่มีฝ่ายบริหาร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง และตุลาการ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองก็ไม่มีองค์กรตุลาการ เว้นแต่รัฐใช้คำเดียวเท่านั้น ที่จะยอมรับอำนาจองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติ องค์กรฝ่ายบริหาร และองค์กรฝ่ายตุลาการค่ะ สิ่งเดียวนี้คือการยอมรับหรือการให้ความยินยอมที่จะยอมรับนั่นเอง ที่จะผูกพันตนและลดคำคำหนึ่งลง พอจะทราบไหมคะ ว่าการลดอำนาจของตนลงตรงนี้เป็นการลดอำนาจในเรื่องใดลงคะ ใครตอบได้เอาไปห้าแต้มอ่า